มาค่ะเพื่อนๆ นี่นามาเที่ยวบ้านแม่สามี เนี่ยค่ะ ดอกชบาสวยๆ เหมือนบ้านเราอะค่ะ เนี่ยค่ะชบา มีดอกเยอะมากเลย สวย แล้วก็ ดูสิคะนี่อะไรก็ไม่รู้ ลูกเยอะมาก มีใครทราบบ้างคะลูกอะไรเนี่ย โอ้ ธรรมชาติมากเลยค่ะ บ้านแม่สามีเห็นไหมคะนก บิน โอ้เสียงนก นกร้องจิ๊บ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  นั่นก็เป็นบ่อน้ำ บ่อน้ำจืด ฮัลโหลลูคัส ลูคัส พุทธอะ ยาบีขดเช็คแล้ว ยังไม่มีอะไรเลย ที่บ้านย่าของเขา อ๋อ แช่ไว้เลยเดี๋ยวมาเช็ค มันจะเป็นกุ้งแม่น้ำ <laughs> Did you got some? No? No. <laughs> บรรยากาศตอนเช้าค่ะ ที่ กว้างมากเลยค่ะ สดชื่นมากเลยอากาศตอนเช้าๆค่ะ นี่ค่ะมาดูสวน ชมสวนหน้าบ้าน ดอกไม้นี้เหมือนกับผีเสื้อเลยค่ะ เหมือนกับผีเสื้อเลย สวยมาก
Yeah. So that would,
So you own the block or something?
Yeah,
ที่กวนไข่
Oh, well, that's where you'll store the stuff.
ที่กวนไข่วันนี้นาทำ
Oh, yeah.
ไข่
That may change.
Yeah. Why? Because
Well,
there's something about that
จะทำไข่
yeah, I'm not 100% sure they
omelette on toast ไข่เจียวกินกับขนมปัง
keep it. They might pull the plug on me on
ทำไข่เจียวกินขนมปัง
Yeah, but who?
นาไม่เคยเห็นเลยที่คนไข่แบบนี้
BMA.
But at the moment,
I think I was
แม่สามีบอกว่าเขาซื้อมาจาก
supposed to build on it.
อังกฤษนานมากแล้วเนี่ยโหดีมากเลย
Yeah. So I had to keep it, I had to stay with the BMA for 10 years.
ตีให้ไข่ฟูและก่อนที่จะเจียว
But I don't know whether that's happened
โอ้โห
Because you haven't built
because I haven't built on it.
เนี่ยพูด ซูม
But at the moment, I'm just going to let it go. That'll be
โอ้ดีมากเลยเนี่ยทำตีไข่ให้ฟูก่อนที่จะทำออมเล็ต
Because you want to use it, you use it.
Yeah, but I don't really know how often
ตีให้ไข่ฟู
I mean, the dream is,
ตีให้ไข่ฟูก่อนที่จะทำ omelette on toast
Does that work? Have I got enough money?
Yes, yeah.
How much is everything going to be in
ดูสิคะนาไม่เคยเห็นเลย
Yes, and maintaining both,
เครื่องตีไข่
sort of whatever it is you've got to maintain in both places.
เครื่องตีไข่
Yeah.
นายังไม่เคยเห็นเลยแบบนี้นาเลยบอกอขอถ่ายเป็นวิดีโอ On toast chili sauce chili sauce สามีอาหารเช้าสามี <laughs> ดูหน้า
อร่อยมาก ดีมาก
สามีหล่อจังเลย อาหารเช้าง่ายๆ ก่อนที่จะไปอยู่เกาะ2 คืน 3 วัน เราไปเที่ยวเกาะกันค่ะ ไปค้างที่เกาะ2 คืน 3 วันค่ะ
I might have to go left.
ค่ะ ในเมือง Hervey Bay ที่ท่องเที่ยวที่ส่วนมากคนยุโรปอะไรก็จะมาเที่ยวกันที่นี่ เพราะมีเกาะให้เที่ยว Fraser Island เกาะ Fraser วิวสวยมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ เราเดินทางไป Fraser Island เป็นไปเดินทางไปพักเกาะค่ะเพื่อนๆไปอยู่เกาะ ร้านค้าที่เราจะมาซื้อของไปเกาะ เขาจะอยู่ ตรงท่าเรือที่ซื้อของถ้าเรามีต้องการหมวกหรือของใช้อะไรเราก็ซื้อที่เนี่ยค่ะ เราจะไป ขับรถบนเกาะ สามีนาเขาก็เลยปล่อยลมยาง ให้มันแบนและขับง่าย ให้แบนนิดๆ <laughs> จะได้ขับง่าย เนี่ยค่ะ รถเข้าเรือเพื่อจะไปเอารถขึ้นบนเรือเฟอร์รี่ ข้ามเกาะ รถเข้าคิวกันอยู่นะคะ รอเรือมา รอเรือข้ามฟากมารับ โอ้โหเต็มเลยค่ะ เนี่ยคนไปเที่ยวเกาะกันเยอะมากเลยค่ะ เขาจะนำรถไปด้วย เนี่ยค่ะ รถเขาให้รถเช่าไปเที่ยวเกาะเป็นรายวันค่ะ นี่ค่ะ เรา รอเรือเฟอร์รี่ลำนั้นนะคะ เดี๋ยวเข้ามาแล้วเราก็เอารถขึ้น เพื่อข้ามไปเกาะ ฝั่งโน้น
I'm very excited for Because it's so cheap. When are you going there? 12th of April, and then 3 weeks. So I'm going home the 4th of May, and I'll arrive back in Denmark.
อ๋อเฟล็ก เนี่ยค่ะ เราเอาไปเกาะ เบ็ดตกปลา ของเต็มเลย มีพวกตู้เย็น ข้างใน เบียร์ แล้วก็สีส้มๆนี้ก็กันรถติด ที่รองล้อสำหรับรถ
And
ถ้ารถติด
these ones? Mac track.
แม็กเทรค ที่รองล้อ กันเพื่อรถติด เราก็เอารองล้อทำให้รถไม่ติดเพราะว่ามันเป็นทรายเยอะ ของเต็มรถเลยค่ะ แคมปิ้ง
เราไปเกาะเฟรเซอร์วันนี้
อือฮึ
เฟรเซอร์ธรรมชาติ
อือฮึ
สวยมาก
แล้วก็จะมีเป็นหมา เขาเรียกว่าดิงโก้ที่นี่แต่เหมือนหมาบ้านเราอะค่ะ
อืม
เขาห้ามให้อาหารมัน ถ้าให้อาหารโดนปรับ ขอนาก็แพ็ค เต็มรถเลยค่ะ ทั้งเสื้อผ้า อาหารของใช้ สามีดีใจตื่นเต้น สามีดีใจมากได้ไปเที่ยวเกาะ อารมณ์ดีมากเลยวันนี้ตื่นเต้น
ท้อง
<laughs> ลูคัสก็ happy with beer
Come on.
<laughs> ลูคัส
10 o'clock.
ลูกเลี้ยงของนาเองค่ะ ลูกเลี้ยง
ท้องเสียท้องเสีย
<laughs> เบียร์แต่เช้าเลยค่ะ 10 โมงเช้าลูคัส enjoy กับเบียร์แล้ว
ท้องนี่ ท้อง
ลูคัสบอกกินเบียร์ไปปวดท้องแล้ว
ท้องนี่ท้องเสียแบบมากมาก
เรามาดูนี่ค่ะเพื่อนๆเนี่ยเป็นรถ Fraser Island ที่สำหรับเช่ารายวัน ถ้าเพื่อนๆมาถ้าไม่มีรถเราก็มาเช่าได้เป็นรายวันเนี่ยค่ะรถ Fraser Island ถ้าเราไปเกาะเราก็ใช้แต่ four wheel drive อย่างเดียวเลยนะคะ เรือเฟอร์รี่กำลังเข้ามาค่ะ เข้ามา เนี่ยค่ะ ดูรอบบรรยากาศรอบๆ มีหลายๆคนที่เขามาจากโซนยุโรป จากเดนมาร์ก จากสวีเดน เขาก็จะมาเที่ยวมาเช่ารถ แล้วก็ไปอยู่เกาะกัน
You pay like $25.
On Fraser Island เรือเฟอร์รี่กำลังเข้าฝั่ง เขามาส่งคนที่กลับจากเกาะ
Like, yeah, far yeah. Activity for kids,
All right.
not really a sport, more
What sport is famous in your company?
Cross country skiing.
Frisbees.
No, just no, not downhill, but just cross country, like skiing on a flat surface.
รถที่กลับ จากเกาะ แล้วก็ จะ ถอยออกมา
All right.
But also downhill. Also downhill, but we don't have like
You don't have cricket, footy, nothing like that.
kind of mountain. We have like yeah.
เราจะถอยรถขึ้นเรือเฟอร์รี่กันค่ะนะคะถอยรถขึ้นบนเรือเฟอร์รี่ เขาให้ถอยหลังได้อย่างเดียว ไม่ให้เอาหน้าเข้าก็จะมีพนักงานคอยบอกให้จอดตรงไหนตรงไหนบนเรือเฟอร์รี่ นี่รถของเราอยู่ข้างล่างเนี้ยค่ะ ที่เห็นหัวนิดๆ <laughs> ไม่เข้ารถขึ้นเรือเฟอร์รี่
อ่า
โอ้
คุณเห็นชาวประมงมีแห
อ๋อ
บนท่าเรือเล็ก
อ๋อก็ทอดแห อ๋อ เห็นแล้วค่ะ ไกลๆตรงนู้นก็จะจับปลากันทอดแหจับปลา ผู้ชายสองคน โอ้ดูสิคะ เฟอร์รี่หนึ่งลำ บรรทุกรถได้ประมาณกี่คันเนี่ย สอง สี่
I said the fisherman over there,
10
you see the fisherman over there has a net.
โอ้ได้หลายคัน เลย
You can see that.
อ้าว นี่เรือกำลังออกแล้วค่ะ นี่รถแมคโครก็ไปเกาะด้วย ถอยหลังอย่างเดียวเลยค่ะ ถ้าจะขึ้นเรือเฟอร์รี่โหมีอีกหลายลำหลายคันเลยค่ะ ก็เอารถแมคโครไปเกาะด้วย
See the front of the boat go down a bit then?
โอ้รถ
I wonder if they're going I don't think they're going to get the bus on.
เนี่ยค่ะรถ แมคโคร โอ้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  too close <laughs> เต็มลำเรือเลยค่ะ โอ้เต็มเฟอร์รี่เลยค่ะ
I think they could have got too many more on.
อากาศดีมากเลยค่ะ เพื่อนๆวันนี้ มีแดดไม่มีฝน ถ้ามีฝนนะไม่สนุกไปเที่ยวเกาะ เนี่ยค่ะ กัปตันก็จะขับเรืออยู่ข้างบน ขับเรือข้างบน
On the middle deck. Take the life jackets from the ceiling and fit them as per instructions. They'll be directed by crew as to where to go and what to do next. If someone should fall over the side, throw them a life ring and notify the crew. There are two life rings on the vehicle deck near the stairs, and two life rings on the side of the wheelhouse on the very upper deck. It is important that no one sitting or standing on the stairs or in the stairway. These are emergency exits and must be kept clear at all times. And if it's on your own safety when using the stairs, always hang on to the handrail. Now folks, if you own a Ford Ranger, please turn your car alarms off. They will go off all the way to Fraser Island. And don't forget, you buy have, please place into rubbish bins because the below the side, polluting our environment. Now, if you're looking for toilets or restrooms, they're on the vehicle deck where the cars are, at the very back of the ferry. Well, sit back, relax, enjoy the cruise.
ลมเย็นมากเลยเพื่อนๆ ตอนนี้เรือเฟอร์รี่ก็ออกมาครึ่งทางแล้วค่ะ หลายคนข้างบน คลิปนี้นาก็ขอจบไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามให้นาด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ที่เกาะ Fraser Island ค่ะ